สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับคู่มวยที่เรียกได้ว่าเป็นคู่กระแสนะครับและก็เป็นคู่มวยที่แฟนมวยทั่วโลกนะครับอยากดูมากๆนะครับคู่นี้และเป็นคู่มวยในฝันของชาวไทยด้วยนะครับแฟนมวยชาวไทยก็อยากดูคู่นี้นะครับในที่สุดนะครับบอสชาตรีนะครับก็จัดให้แล้วนะครับเรียกได้ว่าหลายคนคงถูกอกถูกใจนะครับนั่นก็คือนะครับสายดารานะครับตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับเจอกับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับซึ่งคู่นี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับก็เมื่อปีที่แล้วนะครับก็โดนแฟนมวยนะครับประกบนะครับอยากให้เจอกันนะครับตอนนั้นนี่ซึ่งทางด้านซุปเปอร์บอนนี่ก็เป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับส่วนตะวันฉายก็เป็นแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับหลายคนก็บอกล้มแชมป์กันไปเลยนะครับแต่ซุปเปอร์บอนนะครับมาเสียแชมป์ก่อนนะครับก็เลยทำให้คู่นี้ยังไม่มีโอกาสได้เจอกันนะครับคราวนี้นะครับบอสชาตรีนี่ก็จัดให้เลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้บอสชาตรีก็บอกแล้วนะครับว่าแฟนมวยโซนยุโรปนะครับเขาอยากจะดูซุปเปอร์บอนกับตะวันฉายอย่างมากนะครับวันนี้บอสชาตรีเลยจัดเลยนะครับเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคู่นี้น่าจะถูกใจแฟนมวยหลายๆคนเลยนะครับโดยไฟต์นี้นะครับเป็นไฟต์สำคัญของตะวันฉายนะครับจะเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกนะครับมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับครั้งที่2นะครับของตะวันฉายนะครับโดยจะเจอกับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับซุปเปอร์บอนนี่ก็เรียกได้ว่าช่วงหลังนี้ซุปเปอร์บอนชกแต่ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับไม่ได้ชกกติกามวยไทยนานหลายปีนะครับแต่คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะนักมวยระดับนี้แล้วนะครับเพราะอดีตก็เรียกได้ว่าเป็นยอดมวยไทยนะครับแถวหน้าของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับสำหรับซุปเปอร์บอนนะครับซึ่งไฟต์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฟต์นะครับที่เรียกว่าเป็นศึกสายเลือดนะครับสำหรับตะวันฉายและซุปเปอร์บอนนะครับซึ่งซุปเปอร์บอนนี่ก็เป็นเรียกได้ว่าอันดับ ranking นี่ก็อยู่อันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับคราวนี้เขามีโอกาสเจอกับตะวันฉายในกติกามวยไทยนะครับถ้าพูดถึงกติกามวยไทยนี่ตะวันฉายนี่เป็นทางของเขาเลยก็ว่าได้นะครับเพราะเขาชกกติกามวยไทยมาตลอดนะครับชกมวยไทยและเป็นแชมป์มวยไทยด้วยนะครับฉะนั้นนะครับก็ตะวันฉายนี่ก็น่าจะได้เปรียบตรงที่ ถนัดมวยไทยมากกว่าคิกบ็อกซิ่งนะครับแต่ตะวันฉายก็ไปชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งเช่นกันนะครับโดยจะเจอกับดาวิดคีเรียนะครับในวันที่5สิงหาคมนะครับโดยไฟต์นี้นะครับตะวันฉายนี่ต้องทำยังไงก็ได้นะครับให้ตัวเองเจ็บตัวน้อยที่สุดนะครับเพื่อที่จะไม่เสียเวลาการซ้อมนะครับเพราะชกเสร็จนี่ก็น่าจะเข้าค่ายนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมรอเพื่อจะเจอซุปเปอร์บอนในเดือนตุลาคมนะครับซึ่งระยะเวลานี่ก็ไม่มากนะครับสำหรับไฟต์นี้นะครับก็ถือว่าตะวันฉายนี่ก็มีโปรแกรมชกอย่างต่อเนื่องนะครับคู่นี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ารักพี่เสียดายน้องนะครับคู่นี้ชอบความสดก็อยู่ที่ตะวันฉายนะครับชอบความเก๋าก็อยู่ที่ซุปเปอร์บอนนะครับต่างกันแค่เรียกได้ว่าคู่นี้นะครับคนหนึ่งเก่งในคิกบ็อกซิ่งอีกคนหนึ่งเก่งในมวยไทยนะครับคราวนี้ก็มาเจอกันในรูปแบบมวยไทยนะครับดูว่าจะมีการนับการน็อกเกิดขึ้นไหมนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับคู่นี้เจอกันแน่นอนนะครับตะวันฉายป้องกันแชมป์ซุปเปอร์บอนนะครับวันที่6ตุลาคม 2566 ที่จะถึงนี้นะครับในศึก ONE Fight Night นะครับณสนามมวยลุมพินีนะครับคู่นี้แฟนมวยรักใครชอบใครก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับหากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
ฝากไปด้วยครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันนะครับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยนะครับและก็ลุ้นมวยนะครับลุ้นกีฬาทุกประเภทนะครับครบจบทีเดียวนะครับอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ @tag24 นะครับ @tag24 นะครับครบจบทีเดียวครับ